แม่ทัพภาคที่สองเองก็ให้การต้อนรับในส่วนของรองหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการของประชา กองทัพประชาชนลาวในโอกาสมาเยือนนะครับกองทัพภาคที่สองครับ พลโทบุญสินพาดกลางครับแม่ทัพภาคที่สองครับพร้อมด้วยผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่สองได้การต้อนรับพลตรีวันทองบุตรวงศ์รองหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการกองทัพประชาชนลาวและคณะครับในโอกาสเยือนกองทัพภาคที่สองเพื่อกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างทั้งสองกองทัพโดยทั้งสองฝ่ายได้กล่าวถึงความร่วมมือในการปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างกองทัพทั้งสองประเทศส่งผลให้ชายแดนไทยลาวมีความมั่นคงและก็สงบเรียบร้อยโดยท่านแม่ทัพภาคที่สองนะครับท่านกล่าวว่าห่วงที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยทหารของทั้งสองฝ่ายประสานงานกันเป็นอย่างดีนะและก็ใกล้ชิดโดยใช้กลไกความร่วมมือที่มีอยู่ในการปรึกษาหารือเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาในพื้นที่รับผิดชอบและก็มีการขยายความร่วมมือที่สำคัญคือชุดประสานงานประจำพื้นที่ได้มีการประสานแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารนำไปสู่การแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ชายแดนรวมถึงการแก้ไขปัญหาอื่นๆมีการลาดตระเวนร่วมกันทั้งทางบกและก็ทางน้ำมีการศึกษาดูงานของนายทหารระดับกลางตลอดจนความร่วมมือในการ
ค่ะ
สร้างโครงโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานการปลูกป่าอาเซียนส่งผลให้มีพื้นที่นะครับชายแดนไทยลาวมีความสงบเรียบร้อยประชาชนมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินด้วยนี่ก็ถือเป็นอีกภาพหนึ่งนะในเรื่องของความ
ค่ะ
มั่นคงกันในการประสานงานกันระหว่างชายแดนในส่วนของฝั่งไทยลาวนั่นเอง
อืม